อาจารย์เต้ย
ลกลกส้นล้นเนาะ
มาบ่ทัน มาจากพี่จากน้องเนี่ยทางชัยภูมิเนี่ย ที่จังหวัดเดี๋ยวนี้ถือของมาบักหนัก สิพาหลวงพ่อไปเล่นน้ำอยู่ท่าน้ำอยู่แถวนี้ล่ะ
ไปเล่นน้ำเลย
นี่ล่ะอยู่ท่านี่ล่ะ ไปหาอาบน้ำอาบท่าเถอะหลวงพ่อ
เป็นจังได๋น้ำมันสิขุ่น เอ้า ตักมาอาบเอา
ตักกะสิตัก ตักเล่นกะสิเล่น ตักก่อนกะสิ ตักก่อนกะสิเต้ย บ่ตักก่อนสิอัน
พวกเจ้าสิไปจังได๋มาจังได๋ก่อน สิไปตักน้ำ
ว่าสิไปหาอาบน้ำแหละหลวงพ่อ
อาบน้ำ
ครับ
ทำวัตร ทำวัตร
เอา
ทำวัตร ทำวัตรก่อนเนี่ย เอา จังสิไปเล่นน้ำ จังสิไปหาอาบน้ำ
ทำวัตร ทำวัตรก่อน อ่ะ ทำวัตรก่อนเนี่ย ว่านำเด้อ
ว่านำเด้อ
การนี้เพิ่นเป็นบุญ
การนี้เพิ่นเป็นบุญ
เอาข้าวปุ้นมากินแน่
ว่ามันคือเป็นแปลกๆ เนี่ยหลวงพ่อ จังได๋จังว่าคนก่อน จังได๋จังว่าเอาข้าวปุ้น ของใส่
น้ำยากะทิจะเอามา น้ำยาป่าไปจังยา
เอาเป็นพระกะทิกินได้บ่เนี่ย
น้ำยากะทิจะมาแล้วเด้
ว่า
มักแต่น้ำยาป่า อ่ะ เอาสิไปใสก็ไปก็ลูก
เอาสิไปหาเล่นน้ำ หาน้ำ หลวงพ่อ
ไป ไป
โอ้ย
เด็กเด้อ มันสิน้ำสิ
คุณเด้อ ฮ้อน ไปจังได๋
ปาด ไอ้
ฮะ
น้ำมันคือเลิกแท้
โอ้ย
ปาด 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 ปาด
เอาจังซี่ไป
เออ
น้ำมันเลิกกันบ่
เออ
ไอ้เห็นแก่ตัว
เออ
มึงลงไปก่อน เป็นจังได๋เนาะ เลิกบ่
คือสิโตแห้งแท้
เลิกบ่ เลิกบ่
กะ เว้ย เว้ย เว้ย
ระวัง
ไอ้งานหยังไปมานั่นน่ะ
เจ้าเห็นคือข่อยบ่
ฮะ
เจ้าเห็นคือข่อยบ่
เห็นอยู่ เห็นอยู่
ไม่เอาอะไร
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ข่อยเด็ด
ข่อยเด็ดเบิ่งกันนะ
ไม่เอา
มึงรู้ได้ว่าต้นหยังไงเนี่ย ไปหาหลวงพ่อจะไปหา หาหลวงพ่อ
ไอ้
เนี่ย
มันคือมีโลหิต
ไม่เอา
อะไรปะ
แล้วข่อยเด็ดเบิ่งแล้วโลหิตแตกพร่างเลย
เลือดแตกพร่าง
โลหิตนี่
ไม่เอาคือโทรกันเนี่ย
หลวงพ่อมาเบิ่งอันนี้ นี่ นี่ เห็นบ่เนี่ย เด็ดออกมาแล้วเลือดเต็มเลย เออ เต็มต้นอย่างสีงานนี่ไม่ร้อยแล้ว
นี่
กำลังมาสีงาน
นี่นะ
กระถึงของเด็กกี่แล้ว
ไว้ เดียดเดียดเดียด เดียด
เนื้อ เนี่ยเลือดเนี่ยเต็มเลย
โอ้ มันบ่แม่นเดียดบ่แม่นเดียด
มันเป็นยังไงหลวงพ่อ
ภาคใต้ภาคกลางเอิ้นโลหิตภาคอีสานเอิ้นเดียด คือกันกับบักไม้กับบักกะต้น
เป็นยังมาสั่น
บักกะต้นภาคเฮาภาคอีสานเอิ้นบักกะต้น ภาคใต้ภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นหมากไม้ใหญ่ เข้าใจว่า
เนี่ยหลวงพ่อเอ้าผ่านมาโลหิตแล้วเป็นยังคือเป็นจังเสียสั่น
ว้ายเอามานี่เอามานี่เอามานี่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่ยกขึ้นมา
โอ้บ่ได้บ่ได้สไลด์แท้
เนี่ย
มามานี่มานี่ โอ้ยอันนี้มันกุมารทั้งสี่ตัวนี่แม่
เอาคือว่ากุมารทั้งสี่ยังสั่นเลยหลวงพ่อ
คือมันแต่ว่า เฮ้ยภาคยำบอก ตั้งแต่ที่เป็นมนุษย์มาหน้าเป็น ลูก ผู้ไทยแน่หมดแล้วลูกพระมหากษัตริย์
จริงไงหลวงพ่อ
คือคนใจบาปคนใจมั่น เนี่ย
เนี่ย
เอาเขาเนาเอาขนมเอา ยาใส่ขนมยา ตายแล้วมั้งตายแล้วมาเกิดไม่ตายมาเกิดมาขาเป็นอันนี้มา
โอ้เสียชาติเกิดแล้ว
สี่คน
เกิดมาเป็นต้นไม้
อย่างเข้าเดือนหก โอ้ย สุด
หลวงปู่
เอา
เอาในเรื่องในเล่าต่อแม่นอย่างกันเรียกกันซอยม้อยอยู่นี่
อันนี้กุมารทั้ง
หลวงปู่ ทั้งใจแม่แปดแล้ว
เดี๋ยวหาแต่แนวแตกอีกก่อน ก็แซ่บแล้ว เดี๋ยวกูดิเสก ที่เท่านี้ขึ้น แต่กี้เป็นคนเขาเอาขนมใส่ยามาเบีย แล้วก็ตายมาตาย เป็นดอกจำปาดอกจำปาแล้วมาตัดดอกหน้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยว มันมีเลียดกันมันหลวงปู่ดิเสก เอาตั้งนะโมกันมากัน สาธุสาธุ พระพุทโธ อย่างเขาเดือนหก
โอ้ย ว่าเขาเรียนรู้กันได้ไงเนี่ย
เหตุหาแม่มันคือดนตรี
โอ้หลวงปู่ มันสิผิดศีล
พี่จะได้มาถึงดนตรีให้กู
เฮ้ยเป็นบ่มีสมาธิค่ะ
สาธุ สาธุบักผู้อยู่มาตามของผู้ขา
ห่วย
ห้องใส่ห้องใส่
ห้องใส่กี่ครับ
ห้องใส่ สาธุนามาตัสโส
สาธุ
ภะคะวะตา
มันคือกลับกัน
หยอนะโม นามานามาต โสปโคตา
พระวะโต
อโลหะตะ ชามัง
กา
สัมปตสุต
สัมปตสุมันคือสุดจังสั้นเนี่ยคือจังเสียง
อ้าวอุมมาลูอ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 ิติปิอิติปิ คำว่าอิติปิอิติปิ อุมมาลูอุมมาลูอุมมาลูเจ็บ เพียง
หลังจาก
เพียง
ฤาษี
เพียง
ได้ลายเวทมนต์ให้กุมารทั้งสี่กลับชาติอีกครั้งหนึ่ง สมมติว่ากุมารทั้งสี่ตอนใหญ่เจริญไว้ มอบหมายหน้าที่กับพระเอกตนวิมลชัย ฮอตดีทวีศักดิ์ ไดมอนด์ฤทธไกร
เป็นอย่างนี้ต้องพูดมาเจ้าไ
เอกอภิวัตร
นั่ง
สมมติว่ากุมารทั้งสี่ตอนใหญ่เจริญไว้
เสือเอาไปหมดไหนวะเนี่ย
กุมารเฒ่าบ่พี่น้อง
แต่ว่ากลับขึ้นมาแล้วบ่
เสียจังไหนมันบ่แม่นเสีย
ป้า
แม่นผู้ใดมาไล่เอาไทยแต่นอกบัดนี้
ข้างล่าง กูว่ามันทำไมนั่งดิน
นั่นแม่นผู้ใดเนาะคือไล่อำไทยจังสี่เนาะเนาะ
ใส่ก็ละ
แม่นผู้ใดล่ะครับนี่
อันนี้พ่อพระฤาษี
ปะฤาษี
ฤาษี
โอ้ย
เอานั่งทำไม
มา
ก็ได้
ได้พ่นเลยคาถา
พระอาจารย์
ปลุกเสก
นิมนต์ นิมนต์นั่ง
เป็นคนมาเลย
นิมนต์นั่ง
พี่เบิร์ดแต่งตัว
เนี่ย
โอ้
จะสั่ง
นั่งถึงต้นหมากกระเบาดิ
เนี่ย มันหายากเลยบักกระเบาทุกมือนี่
หลวงปู่ครับ
แต่งหน้าทนเลยพี่เบิร์ดแต่งหน้ากวนตีน
พวกผมอยู่ไสมาหม่องนี้ได้ที่ไหนครับนี่
อันพวกตัวกันนั่งอยู่นี่ละ
พี่เบิร์ด
เอามาบอกคือหมาเถอะ
เบิ่งทางไหนเบิร์ดกวนตีนนะคะเลย
มันมาพวกผมอยู่ใส่โอพวกโตที่มาเขาก็โอ้น้ำลายออก
แม่นล่ะครับ
เยอะมากเลยอยากขี่เร็ว
โอ้ยบอกไปทัวร์เนาะ
พวกโตนี่ คือคนอิสาตารอดคือ แม่น้อยแม่หลวงโอ้ยมันบอกว่าได้ดอกน้ำลายกูออกบอกว่าเรื่องแม่น้อย
เอาบอกเลี้ยงแม่หน่อยแม่หลวงนี่น้ำลายออกตัวเพราะว่า
พวกผมทั้งสี่คนนี่เป็นลูกเต้าเล่าไผล่ะครับปู่
เขาบอกไล่พวกโตเขาเอายา โอ้พ่อโต
อยู่บ้านใดเมืองใดล่ะครับ
อยู่ปัญจนคร
ปัจจนคร
บ นเกิดพ่อแม่
อย่างนครนี่มันอยู่รอทาพระ
พญาจุลมณี
พอซื้อจุลมณี
จุลมณีแม่นาง ปทุมา
แม่ปทุมมา
แม่ นางอัคคีแม่น้อยของตัวนั้น เอายาใส่ขนมเบื่อพวกโตเลยตายตายมากหมดก็มาเกิดเป็นดอกจำปาเป็นดอกจำปาแล้วก็มาตามน้ำห้อนร่องน้ำมานี่แหละกูก็เลยเสกขึ้น
แม่น้อยนี่เราเป็นแม่ใหญ่แม่นติ เราเป็นแม่ใหญ่เลยเหรออาชี
ปูมันมีอิทธิฤทธิ์แท้
อาชีเป็นแม่ใหญ่เลย
มันมีอิทธิฤทธิ์เสกขึ้นถอดชีวิตคนใด
ปทุมมาเป็นแม่น้อยเว้ย
เป็นหยังจังบ่เสกให้เจ้าของเจ้าคือลิงเนี่ยตอน
ตอนแต่งตั้งอาชีเป็นแม่ใหญ่แม่
อยากไปหาแม่มึงเพียง
อันนี้สีเจตราชอันนั้น
ปิตราชครับ
สุวรรณราชฮะ
ปิตราชครับ
ปิตราช เจตราชสุวรรณราช
<laughs>
ครับ
นันตราชสีดา
ว่า สีดา
พวกตัวที่ไปที่ไหนมาไหนล่ะเนี่ย
อ่ะ
พอผมสิไปบ้านไปเมืองไปหาพ่อหาแม่ได้เจ้าครับปู
อยากเรียนน้ำเขาอ่ะ
โอ้อยากไปอยาก
ครับปู พ่อแม่
ยามพ่อยามแม่
เขาสิไปจังไหนล่ะครับไอ้
อู้
จังหวะนี้แล้ว
อ่ะ
ว่าอยากกูเสกไปเยี่ยสำเภา
ไปใส่หางมาเตรียมเตยล่ากันค่ะพี่น้อง
ให้พวกเจ้าขี้ไปเสกเสียงน้ำพร้อม
นะ เอาไปสมีซะก่อนเดี๋ยวลงไปแต่งตัวก่อนค่ะ
กูสิเสกเรือสำเภาให้
เสกน้ำเสก
พี่น้องก็เลี้ยหลายหนังฟังล้ำดีๆมัน
เสกน้ำเสกเรือให้พวกโตขี้ไปปุระปัญจานคร
เตรียมตัว
เฝ้าเสกตัวกูผมอยากไปหาพ่อหาแม่
มาเตยลาแล้วนะคะ